สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เสาร์แล้วนะคะ วันเสาร์แห่งความสุข
อืม
24 พฤษภาคม 2568 ค่ะ วันแห่งความสุขวนมาแบบนี้ก็ต้องพาดูรายการที่จะทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกเอ็นดู
ครับ
แล้วก็หลงรักในความเป็นโขนของไทยค่ะ
อืม โอ้โฮ
นี่ อุ๊ยตายแล้วลูกเอ้ยเก่งจังเลยอะ
โอ๊ย เออ เด็กสมัยนี้เขาเก่งกันแบบ เก่งแบบเก่งเกินวัยนะ
โอ้ยรุ่นพวกเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยพี่บอลเนี่ยอายุเท่านี้
เล่นหมากเก็บจ้ะ <laughs> เออ
<laughs> นี่เขามาฝึกมาเล่นกันนะคะกับเด็กไทยหัวใจโขนค่ะรายการที่ค้นหาไอดอลโขนเด็กคนแรกของประเทศไทยเดี๋ยวนะเขาต้องใช้ว่าไอดอลเด็กโขน
อืม ใช่
ไอดอลโขนเด็กจริงก็ได้หมดนะเข้าใจได้เลยนะคะคุณผู้ชมเอาแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่มาแข่งกันตรงนี้เนี่ยเพื่อชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า
ครับ <laughs> อืม
400,000 บาทนะคะจะจิกหมอนหรือว่าจะจิกใจเตรียมให้ดีเลยค่ะเพราะว่าสัปดาห์นี้พวกเขาจะต้องมาตีบทการรำแสดงอารมณ์รัก
โอ้โฮ
ตัวเองตัวเอง
แล้วเด็กวัยนี้เนาะ จะตีความความรักยังไง
น้องเข้าใจความรักเหรอ เขาจะตีบทแตกหรือเปล่านะแล้วก็เราจะอินไปมากแค่ไหน ไหนน้องผู้ชายคนเมื่อกี้หน้านิ่งอยู่นะเป็นการรักนะแต่ไม่แสดงออก
อืม <laughs> เออ
<laughs> รอติดตามคุณผู้ชมวันนี้นะคะ 3:30 เป็นต้นไปค่ะส่วนความคิ้วน่ารักที่เจอเลยไม่ต้องรอจบรายการของเรา
อื้อฮือ ครับ
อุ้ยได้หลายภาษานะ
เออ
ทำเล่นบัวไอ้นีหนีฮาวภาษาจีนก็ได
<chuckles> เอ้อ
เก่งจังเลยลูกวันนี้ค่ะจะรวมเด็กเซียนเก่งภาษา ตอนเราเท่านี้เราได้ภาษาอะไรมั่งพี่บอล
ABC ครับ
พี่กิ้งภาษาคนยังไม่ค่อยเข้าใจเลยเวลาแม่พูดอ่ะ
<laughs> เออ ABC ท่องได้อย่างเดียวนะ แต่ว่าพูดไม่ได้
ไม่ได้แล้วแต่เด็กรุ่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆคุณผู้ชม
<laughs> อืม
มารอดูกันนะคะว่าเขาจะใช้ไหวพริบแล้วก็มีคำศัพท์มากน้อยแค่ไหน Cute Cute Family Club ค่ะรวมพลคนน่ารักเช้านี้ 9 โมงเช้าหลังจบข่าวอรุณอมรินทร์
อืม
ส่วนรายการซุปตาพาตะลุยวันนี้จะไปเจอกันกับว่าที่เจ้าสาวเหรอวีเจไม
อื
เอาไม่ใช่สิต้องเรียกเขาว่า
ม
WJ ไม
ครับ
เขาจะพาไปเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยวภาคตะวันออกศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1นครนายกค่ะ
อืม
สัตว์ต่างๆแล้วเนี่ยพี่บอลนี่คือสัตว์ของกลางที่จับมาได้นะ
ครับ อ๋อ แล้วก็เอามาอยู่ในศูนย์อืม
ตรวจยึดมาใช่เป็นสัตว์ป่วยสัตว์พิการด้วยนิกกี้เขาก็พูดคุยถึงเรื่องของการเป็นว่าที่สะใภ้หมื่นล้าน
อื
แหมสามีเขาระดับหมื่นล้านนะมูยังไงอ่ะมูที่ไหนอ่ะแล้วมูจนแฟนขอแต่งงานเนี่ยมันเป็นยังไงอ่
ม อื
มารอติดตามได้เลยวันนี้ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับโอ้ยแต่ดูแล้วน่าสนใจนะเนี่ย ไปดูแลสัตว์นะ
สนใจสัตว์หรือสนใจมูให้ได้แฟนหมื่นล้าน
<laughs> ทั้งสองอย่างเลย
รอติดตามค่ะ
ครับชวนไปต่อที่ปากน้ำโพกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้สองหนุ่มเนี่ยไปเที่ยวผับกันตอนแรกผับเลิกแล้วกำลังจะกลับบ้านแต่ว่ายังไม่ทันจะได้กลับนะครับจู่ๆเนี่ยเจอกลุ่มวัยรุ่นมาล้อมแบบ5 รุม 1แล้วก็ประเคนทุกอย่างทั้งมือเท้าเข่าศอกครับ
โอ้ยไปเที่ยวกันนะผับจบคนไม่จบนะคะ ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเก๋งสีขาวเนี่ยบางครั้งบางคราเขาอาจจะเพิ่งคิดได้อันนี้พยายามทำใจเป็นกลางดูก่อนนะตรงไปดีๆตามทางแต่นึกขึ้นได้รถคันนี้บอกโอ้ฉันต้องลงทางด่วนตรงนี้นี่แต่นึกขึ้นได้ตอนนี้คุณคิดว่ามันทันไหมคะ
ครับ อืม
ไม่กินก็ได้
อืม
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาดูรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถพ่วงนะคะซึ่งรถพ่วงคันใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยในขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ ทันทีตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ถึงเวลาพาลูกออกไปเปิดโลกกว้าง เปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่ให้น้องๆ กับกิจกรรม เปิดโลกกว้างพาลูกแอวเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือ ร่วมกับรายการคิวคิวและ Traveloka ชวนสร้างความทรงจำเติมเต็มการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนใครใน 17 จังหวัดภาคเหนือ สัมผัสธรรมชาติที่งดงาม สนุกสนานกับกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และอิ่มอร่อยกับอาหารและขนมจากวัตถุดิบท้องถิ่น แอวเหนือตอนนี้รับส่วนลดสุดว้าว ให้ผู้ปกครองและน้องๆสำหรับจองที่พัก และรับส่วนลดกิจกรรมท่องเที่ยว รถเช่าเมื่อจองผ่าน Traveloka ในพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัด อย่ารอช้าพาลูกแอวเหนือ แล้วเก็บความทรงจำดีๆ กลับบ้านไปด้วยกัน รายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ amarintv.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2568
บนอวกาศมีอะไรอยู่เหรอคะ
โอเค
นั่นดาวตกนี่นา
นี่ เอาไปจุ่มนมอร่อยกว่า
บิด ชิมครีม จุ่มนม แล้วทะยานสู่อวกาศไปกับ Oreo Space Junk
พวกเราขอเสียงผสมเอลฟ่าสฟิงโกไมอีลินผสมเอลฟ่าสฟิงโกไมอีลินที่ไม่ใช่แค่ผสมสฟิงโกเพราะนี่คือ เอลฟ่าสฟิงโก
เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีก10 เทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
การแสดงดนตรี Royal Jazz for the ชัยพัฒนา Foundation เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวาระ 70 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์โดยศิลปินคุณภาพ 30 และ 31 พฤษภาคมนี้ One Bangkok Forum ซื้อบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ รายได้ทั้งหมดมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ประตูสู่การเรียนรู้ของลูกอยู่ที่คุณเลือก เลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ซื้อเลย
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค
คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอ ฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง6ชิ้น
6:26 งานนี้กู้ภัยบอกว่าต้องสวมหัวใจวิญญาณของไกรทองเพราะว่ามีคนแจ้งมาว่าเหมือนจะเจอชาละวันค่ะ
โอ้โห โอ้โห ก็ต้องจับสิถ้างั้น
ก็ต้องจับสิแบบนั้นน่ะในฐานะที่เป็นกู้ภัยอะไรก็ต้องจับค่ะ
สู้เลย
เดียวกันไหม
เคยได้ยินแต่ปี่แก้วนะ
นั่นน่ะสิสงสัยต้องบอกไข่มุกใหม่แล้วนะ ข่าวนี้น้องไข่มุกเขียนมาให้นะงูปี่แก้วนะปี่แก้ว
ครับอ่ะน้องหมาปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
ค่ะ
ดีที่น้องงูไม่มีพิษนะครับคุณผู้ชมเอายังไม่หมดนะจริงๆใกล้ๆกันเนี่ยมีอีกพื้นที่หนึ่งก็คือปราจีนบุรีปรากฏว่าชาวบ้านเขาฮือฮากันนะครับมีรังผึ้งหลวงมาสร้างอยู่บริเวณพระพุทธรูปเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยแล้วมาเป็นปีที่12แล้วก่อนที่จะไปดูเรื่องนี้อ่ะชวนคุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันก่อนครับ
เอาละค่ะวันนี้ใครที่มีปัญหาปวดกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อมันนานหลายปีบางคนสะสมหลายนะ026660001 ต้องเป็นสูตรแรงต้องเป็นสูตรเข้มข้นจากสุกายะนะคะวันนี้เอาไปเลยค่ะคุณผู้ชมโทรให้ทันนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้จะจัดส่งให้เดี๋ยวนี้วันนี้เลยนะคะขออนุญาตต่อเวลาโทรให้ทันภายใน 6:30 จะตัดรอบส่งวันนี้เลยไม่เกิน 3-5 วันรอรับของกดด่วน 026660001 ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ปราจีนบุรีตามที่เกริ่นเอาไว้เลยนะครับครั้งนี้ชาวบ้านฮือฮาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต่อเนื่องเป็นปีที่12 แล้วที่ผึ้งหลวงเนี่ยมาทำรังตรงจุดเดิมนะครับคุณผู้ชมก็คือบริเวณศอกขององค์พระพุทธรูปที่อยู่กลางลานแบบนี้ชาวบ้านฮือฮากันใหญ่เลยนะครับเพราะว่ารังของผึ้งหลวงเนี่ยคุณคิดดูแล้วกันพระพุทธรูปเนี่ยองค์ใหญ่ขนาดนี้แล้วรัง
โอ้ แนวไว้ก่อนนะ
อ่ะแต่ก็บอกคุณผู้ชมแบบนี้
เอาว่ามา
ว่ามีเลขที่ตรงกับที่พี่บอลเนี่ยตั้งใจไว้
อีกแล้วเหรอ
มีทุกงวดเลย
ก็เดี๋ยวค่อยมาจับกันต่อแล้วกันนะเอามาฝากเอาไว้ก่อนวันนี้วันที่
ครับ
วันที่1ก็จะมีเศรษฐีคนใหม่โอ้ยว่าไปก็อีกอาทิตย์เดียว
ครับ ใครจะรู้นะพี่กี้จะไม่มาทำงานอีกแล้วก็ได้
มาทุกงวด
<laughs>
หลายปีมานี้ไม่เคยได้หยุดเลยนะคะหลังวันหวยออกเนี่ย
ครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่นครปฐมหน่อยคุณผู้ชมครั้งนี้ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปจริงๆคือตัวคุณพ่อท่านนี้เนี่ยร่างกายพิการแต่ว่าเห็นใจคนพิการด้วยกันก็ชวนกันมาขายลอตเตอรี่เดี๋ยวจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ปรากฏไอ้คนที่ชวนมาเนี่ยเชิดลอตเตอรี่ไปตั้ง500ใบนะครับคุณผู้ชมไม่ได้สำนึกบุญคุณของคนที่ให้โอกาสเลยแต่ว่าครั้งนี้ลูกสาวคุณพ่อพิการคนนี้ตามตัวหัวขโมยจนเจอพอเจอปุ๊บพาส่งตำรวจแล้วก็โวยลั่นโรงพักเลยครับ
ค่ะ ดูบ้านก็เถอะเนาะ
โอ้โห หวาดเสียวแทนเลยนะ
ค่ะ
ไอ้จุดหนึ่งคุณผู้ชมยังคงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งอันนี้ไม่เคยตกยุคจริงๆนะ
ไม่เกินจริง
ช่างแอร์ขึ้นไปซ่อมแอร์บริเวณระเบียงชั้น 5 แล้วเกิดหน้ามืดตกตุ๊บลงมาคิดดูจากชั้น
ค่ะ
5 ครั้งนี้ถ้าเกิดถึงพื้นอาจจะไม่รอดแต่ว่าช่วงจังหวะที่ตกตุ๊บลงมาไปค้างตึงอยู่บริเวณชั้น 4 นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องรีบโรยตัวให้การช่วยเหลือครับ เกิดก้าวพลาดพลั้งลงไปก็ยังช่วยประคองร่างไม่ให้ตกกระแทกพื้นเอาไว้ได้เอาเดี๋ยวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาอาการดีขึ้นก่อนเดี๋ยวสอบปากคำระบุสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่รถใหญ่กับรถเล็กมาเจอกันแล้วรถคันใหญ่เขาบอกว่าเขาไม่ทันจะได้รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าคนที่ขับขี่รถคันเล็กเสียชีวิตทันทีเลยค่ะ
กะจะเชิดกันไปฟรีๆแบบนี้อ่ะก็ให้ตำรวจจัดการก็แล้วกันครับ
ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านที่กำลังก่อสร้างกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสาวคนนี้เธอจะแค่ไปเดินดูแหละไปดูว่าเอ๊ะก่อสร้างเป็นอะไรยังไงเรียบร้อยดีไหมแต่บังเอิญเดินไปชนกับนั่งร้านที่มีตะปูค่ะ